สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดของวัน เดี๋ยวคลิปทุกคนจะได้ชมหลังจากนี้สักหน่อยนะคะ ก็คือวันเอารถมาเข้าศูนย์ที่เมืองอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ห่างจากบ้านที่วันอยู่สัก สี่ร้อย กิโลเมตร <laughs> ขออภัยนะ มีลูกอมอยู่ในปากด้วย แล้วก็สามีแค่อยากเปลี่ยนที่นอนทุกคน ก็คือขับรถมาตรวจสภาพรถไกลๆหน่อย เราจะได้เห็นบรรยากาศช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก่อนเข้าหน้าหนาว ยังเป็นทางการนะคะ เสียงเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนะคะ ขอใส่หูฟังสองข้าง ในขณะนี้วันก็เลยฉวยโอกาสใช้สถานที่สวยๆ ของศูนย์ตรวจรถวอลโว่มาคุยกับทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะ ลองใส่หูฟังสองข้าง แล้วก็นั่งตอบคำถามในคอมเมนต์ แล้วก็นั่งทำงานไปด้วยค่ะ วันต้องขอบคุณผ้าพันคอจากพี่เอแล้วก็พี่เล็กที่มาเที่ยวออสโลตอนตอนฤดูใบไม้ผลิค่ะทุกคน สวยไหม พี่เขาเลือกได้แบบสีชมพูหวานเหมาะกับวัน แล้วก็สีน้ำตาลให้คุณสามี คุณสามีก็ใส่ด้วยนะคะวันนี้ อ่า วันขอพูดเรื่องการไปเก็บเห็ด แล้วก็ <laughs> ย้ายลูกอมก่อน แล้วก็ อ่า คอมเมนต์ที่วันเจอ วันจะขอพูดว่ายังไงดีล่ะ ทุกครั้งที่เราเก็บเห็ดอะค่ะ จะมีคอมเมนต์มาเยอะมาก คอมเมนต์แบบบั่นทอนกำลังใจ แล้วก็มีคนว่าวันด้วยนะว่า ถึงว่าเวลาเขาแนะนำอะไรวันมาค่ะ แล้ววันก็ตอบกลับไปว่าทำได้หรือทำไม่ได้ วันต้องขอบอก อ่า ทุกคนทุกท่านไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าวันเป็นคนซื่อสัตย์ต่อความ ต่อความรู้สึกของตัวเองค่ะ วันสัญญากับตัวเอง ว่าเราจะไม่แคร์ใคร จนทำให้เราไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะทุกคน เพราะฉะนั้น คอมเมนต์ไหนที่แนะนำอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น แล้ววันทำไม่ได้ วันก็จะบอกไปตรงๆค่ะว่าทำไม่ได้ วันได้รู้จักคนทำช่อง YouTube หลายๆคนค่ะ ก็ไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรือดีอะไรหรอก แต่เห็นว่า อุ๊ย ยอดวิวเขาเยอะเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ เวลาที่มีคนมาคอมเมนต์แนะนำอะไร เขาจะบอกว่าได้ค่ะ คือได้ค่ะทุกอย่างเลย แล้วเราไม่รู้ว่าเขาทำจริงหรือเปล่า แต่แบบได้ค่ะหมดเลยแบบ ถ้าพูดตรงๆนะ คือเขาปากหวานเนาะ <laughs> แต่สำหรับมาดามบ้านนาสวีเดนคือ อะไรที่วันทำไม่ได้ วันจะบอกเลยค่ะว่าไม่ได้ ไม่สะดวก ไม่ทำ ไม่เปลี่ยน <laughs> ก็คือวันขอใช้ความซื่อสัตย์ต่อตัวเองค่ะ ในขณะที่วันนั่งทำคลิปอยู่นะคะ วันก็จะเห็นข้อความขึ้นมาเยอะมาก วันจะอ่าน อ่านให้ทุกคนฟัง วันเจอคุณป้าคนหนึ่ง วันขอเอ่ยชื่อเลยนะคะ ชื่อธัญพร เขาจะมาคอมเมนต์แนะนำให้วันเป็นแบบช่องเก็บเห็ดช่องอื่น โดยจะพูดชื่อช่องนั้นลงมาในคอมเมนต์ด้วยนะคะ ซึ่งวันน่ะพยายามบอกทุกคนก็คือมันเป็นนิสัยโบราณของคนไทยสมัยยุคเต่าล้านปี ที่ชอบเปรียบเทียบคนนู้นกับคนนี้ บางทีวันก็คิดว่าวันโชคดีเนาะที่ได้เติบโตในเมืองไทย แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน พฤติกรรมแบบนี้วันไม่ชอบตั้งแต่สมัยวันอยู่เมืองไทยแล้วค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ พ่อแม่มีลูกสามคน แล้วก็จะบอกว่าลูกคนโตดีมาก ลูกคนกลางแย่ ลูก ลูกคนเล็กไม่มีความรับผิดชอบเลย เดี๋ยววันขออ่านข้อความนะคะ เห็ดสวยมากค่ะ มาดูย้อนหลัง ขอบคุณคุณปราณีมากๆนะคะ วันจะอ่านข้อความให้ทุกคนฟังด้วยนะ แล้วทีเนี้ย
Det blir här ute om du
ฝรั่งเนี่ยเวลาเขาเอาเด็กไปเข้าที่โรงเรียนนะคะ วันขอพูดถึงสวีเดนและนอร์เวย์ เขาสิ่งที่เขาจะไม่พูดเลยก็คือเด็กคนนั้นเก่ง เด็กคนนี้ไม่เก่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฝรั่งเขาเติบโตมาน่ะ เขาจะมีความเท่าเทียมกันค่ะ คือเขาไม่เปรียบเทียบ ไม่ไม่แยกว่าเธอได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าในการเรียน อะไรแบบนี้นะคะ เขาจะไม่เปรียบเทียบค่ะ การจัดลำดับ เธอ เธอคือที่หนึ่งนะ เธอคือที่โหลนะ มันจะทำให้เด็กถูกปลูกฝังว่าเขาด้อย เขาแบบด้อยความสามารถนะ เขาไม่เก่งเท่าคนอื่นนะ เวลาเขาจะทำอะไรเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่เก่งเท่าคนนั้น เขาไม่กล้าทำ จะไม่เป็นแบบนั้นค่ะทุกคน เขาจะสอนให้ทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ แล้วก็ทำทุกอย่างเต็มความสามารถของตัวเอง เพราะฉะนั้นน่ะ วันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว คือวันไม่ชอบให้ใครเปรียบเทียบเรากับอะไร มันเหมือนว่าเราจะ เราจะสู้กลับค่ะทุกคน เป็นนิสัยส่วนตัวว่าเวลาวันเห็นแล้ววันจะสู้กลับ คือเราอะมีความดีในตัวเองค่ะ อ่านข้อความพี่กันณฉัตรนะคะ เห็ดสีทอง ป่าร้อยโลสวยมาก เนี่ย แล้วก็ อ่า จะเป็นคนแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่แอนตี้ แอนตี้สิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่ชอบให้ใครมาเปรียบเทียบ ไม่ว่าจะบอกว่าเราดีกว่าช่องนั้น ก็ไม่ควรพูดค่ะ ช่องของวันนะคะ มาดามบ้านนาสวีเดน มันจะมีกลุ่มคนดูที่ ที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ที่เราเรียกว่ากลุ่มครอบครัวมาดาม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ขออนุญาตพูดคำว่าเป็นผู้อาวุโสอายุมากๆกันแล้วทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะน่ารักมาก เวลาวันจะแนะนำช่อง ช่องน้องใหม่ช่องไหนแบบที่วันรู้จักอะไรประมาณนี้นะคะ ป้าๆแม่ๆก็จะช่วยไปกดติดตาม ช่วยไปกด Subscribe แล้วก็ช่วยไปดู แล้วเวลาวันไปดูคลิปช่องใหม่ๆที่วันแนะนำนะคะทุกคน วันจะไล่อ่านคอมเมนต์ แล้ววันจะเห็น วันจำชื่อคนดูช่องวันได้ทั้งหมดเลยค่ะ ที่มาเม้นบ่อยดูบ่อยอะไรแบบนี้นะคะ วันก็จะเห็นว่าเวลาไปเม้นช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น จะมีแต่ข้อความน่ารักน่ารักเลยค่ะ วันขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดหนึ่งได้ไหมคะ ขออภัยนะคะ มียายอ้อยคนเดียว ยายอ้อยก็น่ารัก ดูวันมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ มียายอ้อยคนเดียว ที่เวลาไปคอมเมนต์ช่องคนอื่น และมาคอมเมนต์ช่องวัน ยังเอ่ยชื่อช่องคนอื่นอยู่เลย เป็นการเปรียบเทียบ ยายอ้อยหนูอ่ะ ก็ขอบคุณ แล้วก็เรียกว่าอะไรดีล่ะ ในความน่ารักของยายอ้อยมากๆเลยนะคะ แต่ยายอ้อยเลิก เลิกเปรียบเทียบช่องได้ไหมคะ เลิกเปรียบเทียบช่อง แล้ววันเห็นบ่อยๆ แล้ววันก็พยายามตอบให้ยายอ่านนะคะ คือทุกคนต้องขออภัยว่า เฮ้ย เป็นเด็กไปสอนผู้ใหญ่ มันไม่น่ารักจริงๆค่ะ ทั้งยายอ้อยไปชมวันในช่องคนอื่น และเอาคนอื่นมาชมในช่องวัน มันเหมือนมาด่าวัน อันนี้วันขอพูดถึงคนอื่นด้วยนะคะ ก็คือยายอ้อยเป็นคนที่น่ารักจริงๆค่ะทุกคน แต่แกชอบแบบเนี้ย เช่นยกตัวอย่างแกพูดถึงคนฝรั่งเศส คน คนที่เก็บเห็ดอยู่สวิตเซอร์แลนด์ คนที่เก็บเห็ดอยู่อิตาลี เขาดีกว่า เขาดีอย่างงู้น เขาได้เยอะอย่างนี้ แล้วก็มาพูดในช่องวัน โดยเอ่ยชื่อช่อง วันขอบอกจริงว่าวันไม่ชอบค่ะ วันไม่ชอบ ไม่ชอบเป็นการส่วนตัว แล้ววันขอใช้คำว่าคนอื่นก็ไม่ชอบค่ะ คนอื่นก็ไม่ชอบ ช่องอื่นเขาก็ไม่ชอบ ให้เราไปเอ่ยชื่อช่องอื่นๆในคลิปของเขา แล้วก็ไปชมช่องนั้นในคลิปของเขา มันเหมือนไปด่าเขา แล้ววันน่ะเจอเยอะมากๆเลยค่ะ คือวันมีข้อจำกัดในเรื่องของการเก็บเห็ด มีเวลาน้อยกว่าคนอื่น แต่ชอบเก็บนะคะ ทุกวันหยุดอะเข้าป่าเก็บเห็ดตลอดเลย แล้วก็เมื่อเรามีข้อจำกัดน้อยกว่าคนอื่น แล้วเวลาเราเก็บเห็ดอะวันเป็นคนกินเห็ดแต่ไม่ได้กินทุกดอกที่เราเก็บ ก็คือไม่ได้ชอบกินมากขนาดนั้นนะคะ กินแต่ไม่ได้แบบกินเยอะขนาดนั้น แล้วก็ชอบเก็บขาย เพราะฉะนั้นเวลาวันเข้าป่าแต่ละครั้งอะ สามีต้องขับรถไปขายเห็ด <laughs> วันน่ะเป็นคนที่ชอบคำนวณต้นทุนนะคะ เป็นคน <laughs> เป็นคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์แล้วก็จริงจังเรื่องความ ความคุ้มค่าในการจะทำอะไร เวลาเราจะทำอะไรอะ เป็นคนที่ชอบคิดว่ามันคุ้มค่าไหม ถ้าหมายความว่าเราเก็บเห็ดแล้วได้เงินน่ะ เงินที่เราได้มันต้องคุ้มค่ากับค่าแรงที่เราเสียไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามีเวลาแค่นี้แล้วเราต้องขับรถไป อย่างน้อยอะวันต้องได้สองตะกร้าเต็มๆ เวลาเราเข้าป่า บางวันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียว บางวันมีเวลาแค่สองชั่วโมง เพราะฉะนั้นวันจะต้องเก็บเร็ว เก็บเร็วมาก เอ่อ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ถ้าใครที่ดูวันประจำจะรู้สึกว่าวันมีคลิปเก็บเห็ดเยอะกว่านี้ เพราะว่าวันเน้นทำคลิปค่ะทุกคน คือไม่ไม่เน้นมุมกล้อง คือให้ได้คลิปเยอะๆก่อน เพราะว่าคนดูรอรอดูเราอยู่ แต่ทุกวันนี้พอวันเจอคอมเมนต์ที่มันวันขอบอกว่าแย่ๆ แล้วทำให้เราแบบท้อบางครั้งที่จะทำคลิป แต่ถามว่าท้อที่จะเก็บเห็ดไหม ไม่ ฉันก็ยังเก็บของฉันอยู่แบบนี้แหละ แต่บางทีเราจะถ่ายคลิปเราก็ มุมมันไม่สวย เห็ดมันอยู่ในกลุ่มที่ไม่สวย มันได้ไม่เยอะ ก็ไม่ค่อยอยากถ่าย ช่วงเนี้ยก็คือมีคลิปน้อยมาก คลิปนี้อาจจะมาคั่นกลางคลิปเก็บเก็บเห็ดทั้งที่ฤดูกาลเก็บเห็ดยังไม่หมดนะคะ วันก็เอ่อไม่ถ่ายบ้าง เวลาเข้าป่า เมื่อก่อนวันทำคลิปแบบทุกคนจะได้เห็นทุกอย่างที่วันเห็น แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วค่ะ วันจะเลือกถ่ายแค่บางที่บางจุด บางบางวันเข้าไปเดินในป่า สี่ห้า ชั่วโมงได้คลิปเดียว ยี่สิบ นาที ถ่ายออกมาแค่นั้นทุกคน เพราะว่าวันบอกว่า บอกจริงๆว่าวันเริ่มท้อกับคอมเมนต์แย่ๆ เพราะว่าเราอ่าน เราอ่าน บางคนจะคอมเมนต์ว่าไม่ต้องไปคิดสิ ไม่ต้องไปใส่ใจลูกอะไรแบบนี้ แต่พอเราอ่านนะคะทุกคน เราก็เก็บมาคิดแหละ มันก็ไม่คิดไม่ได้เนาะ มันก็ทำให้วันแบบ เอ่อ ถ่ายคลิปน้อยลงกว่าเดิมเยอะมากนะคะ ทีนี้วันก็เลยเออเอาแค่นี้แหละ <laughs> เริ่มมีความรู้สึก เออ ท้อไหม ท้อในการทำคลิปค่ะทุกคน เพราะว่าวันไม่ได้มีเวลานะคะ วันไม่ได้มีเวลาในการถ่าย ถ่ายคลิป แต่วันมีเวลาในการตัดต่อ เพราะฉะนั้นวันจะถ่าย ถ่าย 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 ถ่ายไว้ แล้วก็ถึงเวลาเดินทางไปทำงาน เราก็จะมานั่งตัดต่อให้ทุกคนชม บางวันก็เอามาเรียงอย่างเดียวแล้วลงเลย เพราะไม่มีเวลาดู <laughs> เวลามันน้อยมากๆ วันเคยบอกทุกคนเอาไว้ว่า เออ ถ้าสมมติว่ายอดวิววันได้ หนึ่งหมื่น วิวในทุกคลิป นั่นคือความคุ้มค่านะคะ วันคิดว่าตัวเองมีความสามารถในการตัดต่อประเมินค่าของตัวเองไว้ ก็คือถ้ามันได้ไม่ถึง หนึ่งหมื่น วิวต่อหนึ่งคลิปอะทุกคน วันจะยังใช้เวลาในการตัดต่อคลิปได้ไม่เยอะมาก ก็คือ เคยพูดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคลิปได้ หนึ่งหมื่น วิว วันจะถ่ายทำให้มันสวยๆเลย เพราะว่าวันตั้งเป้าหมายไว้ที่ตรงนั้น แต่มันยังไม่ได้สักที ก็คือมันยังไม่ไปถึงจุดที่เราจะเน้นคุณภาพ เราต้องเน้นปริมาณไว้ก่อนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มีคลิปลงวันละหนึ่งคลิป ทั้งๆที่ตัวเองไปทำงานเยอะมากนะคะ ไปทำงานเยอะกว่าวันหยุด วันหยุดแล้วถึงจะได้เข้าป่าเก็บเห็ด เพราะฉะนั้นมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ วันรู้ตัวไหมว่าตัวเองถ่ายทำคลิปได้ไม่ดี รู้ค่ะ เพราะมันมีข้อจำกัดเรื่องเวลาค่ะทุกคน เราก็ยังอยากเก็บเห็ดได้ในปริมาณที่เราต้องการอยู่ ถ้าเรามัวจะถ่ายทำสวยๆ มุมสวยๆ นิ่งๆ มือนิ่งๆ ไปตั้งกล้องให้นิ่งๆก่อนนะคะ แล้วค่อยมาถ่ายทำคลิป ได้ไหม ได้ แต่มันจะเสียเวลามาก แค่วันทำให้ทุกคนดูทุกวันนี้นะคะ วันใช้เวลาในการตั้งกล้องเยอะมาก แต่เราไม่ได้มาเล็งกล้อง คนที่ถ่ายทำด้วยตัวเองนะคะ แล้วมีเวลาน้อย ถ้ามาดูคลิปวัน เขาก็จะรู้สึกว่า โห ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีเวลาน้อย แต่ถ้าคนที่มีอคติ ไม่ชอบเราอยู่แล้ว ก็จะมาคอมเมนต์ เดี๋ยววันเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ คอมเมนต์แย่ๆ ของยายป้าธัญพรเนี่ย ก็มาคอมเมนต์เปรียบเทียบ พูดถึงช่องนั้นเพื่อด่าเราอะค่ะ พูดถึงช่องนี้เพื่อด่าเรา ทีนี้วันก็เห็นไอ้คอมเมนต์แย่ๆแบบนี้มาเยอะจัง แต่วันไม่เคยสังเกตว่ามาจากคนคนเดียวกัน พอวันกดเข้าไปดู อ้าว ยายคนนี้คนเดียวเลยค่ะ ที่แบบชมคนอื่นในช่องเรา เพื่อเป็นการด่าเรา เพราะว่าเขามาคอมเมนต์ให้วันเปลี่ยนเรื่องนู้น เปลี่ยนเรื่องนี้ แล้ววันไม่เปลี่ยน เยอะมาก ก็มาคอมเมนต์ด่าในคลิปของเรา วันก็พยายามตอบโต้เป็นคลิป ถ้าทุกคนเห็นว่าคลิปที่วันทำตอบโต้อะ คือวันอยากให้เขา เอ่อ มา มารับฟังบ้างค่ะ เขา วันขอใช้คำว่าด่าแบบไม่ฟังเหตุผลอะไรเลยนะคะ วันก็อยากให้เขารู้เหตุผลแต่ไร้ประโยชน์จริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าเวลาวันไปดู วันเป็นคนที่ชอบคลิปเก็บเห็ด วันก็จะไปดูคลิปคนอื่นด้วยค่ะ แต่วันไม่ค่อยคอมเมนต์ เพราะว่าคนที่เกลียดวันน่ะเยอะนะคะ ในช่องคนอื่นนะ แล้วเขาก็จะคอมเมนต์ด่าเรา พอเราไปคอมเมนต์แล้วเขาเห็นชื่อเราอยู่ใต้คลิปนั้นนะคะ เขาก็จะคอมเมนต์ด่าเราเปรียบเปยประชดประชันอะไรแบบเนี้ยเยอะมาก เพราะว่าวันเป็นช่องที่ใครมาสั่งให้เก็บแบบไหน แล้ววันทำไม่ได้วันก็จะบอกเลยว่าทำไม่ได้ค่ะ ไม่ทำค่ะ เขาก็เลยไม่ชอบค่ะทุกคน เขาก็เลยจำฝังใจว่าอ๋อมาบอกไม่ได้มาเตือนไม่ได้มาไอ้นู่นไม่นี่ไม่ได้ ทุกคน เราเอาตัวเองมาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองขนาดนี้ เราต้องมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองค่ะ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ด้วยตัวเอง เราจะมารอฟังคำแนะนำจากคนที่ประเทศไทยไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่แตกต่างกับเราเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาอะต้องรู้ว่าอะไรที่แนะนำได้อะไรที่แนะนำไม่ได้ เขาไม่ได้มาอยู่กับเราตรงนี้ เขาไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นวันก็ต้องบอกเขาให้เขารู้ว่าความแตกต่างของสวีเดนกับประเทศไทย และความแตกต่างของสถานการณ์ของคนแต่ละคนมันต่างกันนะคะ ถ้าเขารู้แล้วเขาเขารู้แล้ว แล้วทำเป็นไม่รับรู้ เออ อันนั้นแหละ ช่าง ช่างเขาเถอะค่ะ เรื่องของเขาเลย ทีนี้ถ้าวันเห็นยายธัญพรเนี่ยมาคอมเมนต์แย่ๆในคลิปวันอีก วันก็จะบล็อกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่ามันเป็น วันขอใช้คำว่าคอมเมนต์ toxic มากๆเลยค่ะ วันก็จะขอบอกทุกคนว่า เวลาเราไปคอมเมนต์ใครนะคะ ในคลิปของคนอื่น ให้เราพูดถึงแต่คลิปเขาค่ะ เราไม่ต้องไปยกอีกช่องนึงที่ทำเหมือนกันแล้วดีกว่าไปเขียนใต้คอมเมนต์เขา เขาอยู่ในสถานการณ์ของเขา ขอพูดจากใจตัวเองเลย ไม่มีใครมารู้ในสถานการณ์ของเรา เท่ากับคนที่มาเดินอยู่ข้างๆเรา เพราะฉะนั้นอยู่ อยู่ไกลกันแบบหลายล้านโวลต์ขนาดนี้นะคะ เขาไม่รู้กับเราหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นบางคอมเมนต์น่ะ ไอ้เราก็ขยันตอบด้วยสิ บางคอมเมนต์เขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปใส่ใจ ใส่ใจทุกอย่าง ก็เลยต้องตอบกลับไปบ้างค่ะทุกคน ให้เขาได้รู้บ้างว่า เฮ้ย คิดแบบนั้นบางทีมันก็ไม่ถูก คอมแนะนำแบบนั้นบางทีก็ไม่ถูกอะไรแบบนี้นะคะ ก็เอามาพูดเมาท์มอยค่ะทุกคน ยกตัวอย่างให้ทุกคนฟัง แต่วันเชื่อว่าคนดูส่วนใหญ่ในช่องของวัน วันเห็นนะคะ เวลาวันแชร์คลิปของใครมาเพื่อให้ป้าๆแม่ๆตามกลับไปชม ป้าๆแม่ๆก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนั้น เราก็ชอบคลิปนั้นไปด้วย วันก็ขอบคุณมากๆเลย นี่เป็นตัวอย่างของคนแก่ที่น่าเคารพและควรค่าแก่การยกมือไหว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกดูว่าเราอยากเป็นผู้สูงอายุแบบไหน เด็กสอนนะไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่บางคนเขาก็ไม่ได้คิดคิดเองได้ หรือเขาไม่ได้สนใจโลกภายนอกเลยว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเด็กบางคนเขามาเตือนในฐานะที่เราแก่กว่า แล้วมันเป็นสิ่งที่เราปรับปรุงแล้วตัวเองดีขึ้นได้นะคะ ทำเถอะค่ะ เราจะได้ไม่แก่แบบไร้ประโยชน์นะคะ แล้วเราก็เออเรียนรู้ดูเด็กมันทำ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วย อายุเราแก่ไปข้างหน้าเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าความรู้ความสามารถการปรับปรุงตัวของเราสามารถทำได้ตลอดเวลานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ